กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องไปตรวจสอบในพื้นที่ของคุณผู้ชมนะคะ ว่าตอนนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ในระยะนี้เป็นช่วงปลายฤดูฝน ปริมาณและการกระจายของฝนจะลดลง โดยเริ่มจากทางตอนบนของภาค เกษตรกรที่มีแหล่งกักเก็บน้ำเป็นของตนเอง ควรกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ด้านการเกษตร รวมทั้งวางแผนการใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพ เพื่อจะได้มีน้ำใช้ในช่วงที่มีฝนตกน้อย และเนื่องจากในระยะต่อไปจะเข้าสู่ฤดูหนาว เกษตรกรควรจัดเตรียมวัสดุและอุปกรณ์สำหรับเพิ่มความอบอุ่นภายในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ เอาไว้ให้พร้อมใช้งาน รวมทั้งทำแผงกำบังลมหนาวให้สัตว์เลี้ยงที่ยังเล็ก เพื่อป้องกันสัตว์หนาวเย็น เพราะจะทำให้สัตว์เลี้ยงอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่าย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ในช่วงนี้ปริมาณฝนจะเริ่มลดลง แต่ความชื้นในดินจะยังคงมีอยู่ เกษตรกรที่ต้องการปลูกพืชในระยะปลายฤดูฝนยังคงทำได้ แต่ควรมีปริมาณน้ำสำรองสำหรับพืชในระยะเจริญเติบโต เนื่องจากระยะต่อไปปริมาณการกระจายของฝนจะมีน้อย สำหรับพื้นที่ซึ่งถูกน้ำท่วมขัง เกษตรกรควรระวังและป้องกันโรคที่เกิดจากหลังน้ำท่วม เช่นโรคตาแดงและโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะทางตอนล่างของภาค สำหรับพื้นที่ซึ่งถูกน้ำท่วมในระยะที่ผ่านมา หากระดับน้ำลดลงแล้ว เกษตรกรควรรีบระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก รวมทั้งระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในไร่พืช ไม้ผลและพืชผัก ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์ควรดูแลโรงเรือนให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก พื้นคอกไม่อับชื้น ป้องกันสัตว์เลี้ยงอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายและควรหมั่นสำรวจ หากพบสัตว์เลี้ยงป่วย ควรรีบแยกออกจากกลุ่ม แล้วทำการรักษา เพื่อไม่ให้เชื้อโรคแพร่ไปยังตัวอื่นๆ ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรดูแลสภาพน้ำอย่าให้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันสัตว์น้ำปรับตัวไม่ทัน อ่อนแอและเป็นโรคได้ง่าย ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ บริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นลมแรงโดยทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ชาวเรือและชาวประมงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ สำหรับพื้นที่ทางการเกษตรที่อยู่ในที่ลุ่ม เกษตรกรควรจัดทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังในแปลงปลูกเป็นระยะเวลานาน เพราะจะทำให้รากพืชขาดอากาศหายใจ ต้นพืชตายได้ ส่วนชาวสวนผลไม้เช่นสวนเงาะ ทุเรียนและลองกอง ไม่ควรกองสุมวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไว้ในบริเวณสวน แต่ควรนำไปกำจัดให้ถูกวิธี โดยการเผาหรือฝังกลบ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งอาศัยของโรคและศัตรูพืช ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนบนของภาค ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ระยะนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้น โดยเริ่มจากทางตอนบนของภาคก่อน พื้นที่ซึ่งมีฝนตกหนักติดต่อกัน เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะดังกล่าว ส่วนไม้ผลที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว เกษตรกรควรตัดแต่งกิ่งและขั้วผล และทารอยแผลตัดด้วยปูนแดง เพื่อป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ซึ่งมักระบาดในช่วงที่มีความชื้นสูง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักในบางแห่ง สำหรับชาวสวนยางพาราควรดูแลสภาพสวนให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อลดความชื้นภายในสวน ป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เช่นโรคใบยางร่วง ลูกยางเน่า โรคราสีชมพู และโรคหน้ากลีบยาง ในระยะนี้บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นลมแรง ชาวเรือและชาวประมงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ
ตรวจสอบกันแล้วก็อย่าลืมนะคะนำคำแนะนำต่างๆที่ให้ไว้ไปปรับใช้กับพื้นที่ของคุณผู้ชมด้วยนะคะเรียกว่าเป็นการลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะและไปต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ไปดูกันค่ะว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ ก็ยังย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรค่ะที่เป็นชาวสวนยางพารานะคะยังมีเวลาในการที่จะไปขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพื่อรับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐบาลต่อไปได้นะคะจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะก็อย่าลืมนะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เราประชาสัมพันธ์ไปก็ถือว่าไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ด้วยแล้วกันนะคะ เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการชั่วโมงเกษตรนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะทาง MOAC TV นะคะและอีกหนึ่งช่องทางที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ที วี ดอท คอม ค่ะส่วนช่องทางที่คุณผู้ชมจะติดต่อสื่อสารระหว่างกันนะคะสามารถติชมรายการเข้ามาได้เลยนะคะที่อีเมลนะคะ เอ็ม โอ เอ ซี ที วี แอท จีเมล ดอท คอม นะคะถ้าเกิดว่าอยากจะให้เราปรับปรุงรายการรูปแบบเป็นอย่างไรก็สามารถที่จะส่งคำติชมเข้ามาได้ที่อีเมลนี้ได้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันวิภาพันธ์ไวทยาวานิชกุลและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ